สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับผมนักพัฒกับโนกะ ยูทูป นะครับ วันนี้ ผมก็จะฉีด ฮอร์โมน น้ำหมักขี้หมูนะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการฉีดของผมนั้น ทุกท่านก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ อันนี้แปลงทดลองนี้ที่ผมใช้คือผมใช้น้ำหมักขี้หมู3กระป๋องปลากระป๋อง ผสมน้ำ20 ลิตรนะครับ ฉีดพ่น ทุก2อาทิตย์นะครับ ตอนนี้มันผมก็อายุ 3 เดือนแล้วนะครับ มาดูกันเลยนะครับ วิธีการฉีดของผมนั้นก็คือ เราก็อยู่เหนือลมนะครับ ให้ลมพาไป ดูกันชัดๆเลยนะครับ ความอวบ เป็นอย่างนี้นะครับ3 เดือน ต้นนี้ก็สูงประมาณ เดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับสูบนะครับ เห็นได้ว่า สูงประมาณสัก 60-70 เซนไปแล้ว ครับ น้ำหมักขี้หมูนะครับ 3 กระป๋องปลากระป๋องต่อน้ำ20 ลิตร แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ